ทีนี้ปีใหม่แล้วเราต้องมาสำรวจร่างกายตัวเองซิว่าเอ๊ะสุขภาพร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้มีเคล็ดลับดีๆที่อยากจะมาบอกต่อนะคะต้อนรับคุณเนสไทยรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับคุณเนท
โอ้ยคิดถึงมาก
โอ้ย
สวัสดีปีใหม่ก่อนเลย
นาน สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมด้วยตรุษจีนด้วยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่น้องตองเกริ่นไปหลายคนบอกว่าโหวันนี้เน็ตมานั่งตรงนี้คิดถึงหลาย ๆ คนมากๆนะคะ ที่สำคัญสุดเนาะจะมีเรื่องที่เป็นเรื่องของตัวเองเลยคือประสบการณ์ตรงมาแชร์ค่ะคุณผู้ชมเนทเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมาก และทุกคนต้องเจอคืออะไร เรื่องของการปวดข้อปวดเข่านะคะ หรือนั่งหรือรู้สึกปวดข้อบ่าไหล่นั่งโอยลุกโอยหลาย
ครับ
ๆ คนเป็นไหมคะ
เป็น
เป็น
นั่นไงเนเชื่อว่าทุกคนเป็นบางคนบอกโหเอาจริง ๆ คืออาการเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ตามอะไร ตามอายุบ้างตามการทำงานต่างๆ ตามการใช้ร่างกาย ซึ่งอย่างตัวเนทเองเนี่ยจริง ๆ ต้องบอกเลยคุณผู้ชม อยากให้ทุกคนนะคะ รวมถึงพิธีกรแล้วก็ลองเอามือขึ้นมาแบบนี้นะอ่ะลองเอามือขึ้นมาแบบนี้แล้วลองสังเกตนะคะ
ครับ
มือตรงนี้เนี่ยให้เปรียบเหมือนเข่านะคะ
ครับ
ซึ่งแน่นอนเมื่อเข่าของเราเสื่อมขึ้นเรื่อยๆนะคะ กระดูกเนี่ยมันก็จะค่อยๆมาติดกันแบบนี้
อา
อ่ะแล้วเมื่อมันติดกันสุดๆเลย ลองบิดหมุนมือแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเจ็บไหมคะ
อุ๊ยเจ็บ
เจ็บใช่เนทบอกนี่เลยนะคะ นี่คืออาการของกระดูกที่มันค่อยๆเจ็บขึ้นหรือ โดยเฉพาะเวลาเราลุกนั่งเดินทำอะไรต่างๆ อย่างไหว้พงไหว้พระมันจะเจ็บมากนะคะ
อืม
ซึ่งวันนี้เนทมีตัวนี้มาแนะนำนะคะ เป็นสารสกัดงาดำนะคะโปรติว่า Black Seed ซึ่งตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยคุณผู้ชมตอนแรก ที่เนทไปเจอตกใจให้ดูนี่ใน TikTok คือจะบอกว่าจริงๆเนี่ยเขามีขายใน TikTok นะคะซึ่งบอกเลยนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยยอดคนดู
อ๋อนี่ไง
67 ล้านนะคะนี่เลยให้ดูนะคะ
ครับ โอ้โฮ
โอ้
67 ล้านผู้เข้าชม
จริง จริง
ไม่พอให้มาดูคอมเมนต์นะคะนี่ค่ะ ให้ดูคอมเมนต์ตรงนี้นะคะ บอกเลยว่า 2,000 3,000 4,000 กว่าคอมเมนต์นะคะ ซึ่งคนรีวิวเยอะมาก
ค่ะ
คนสนใจเยอะนะเนี่ย
ถูกและที่สำคัญเข้าไปดูคอมเมนต์คนชอบคนซื้อซ้ำเยอะนะคะ เราก็เลยรู้สึกอ่ะไหนๆตัวนี้ไปดูข้อมูลกันนิดนึงนะคะ
ค่ะ
Black Seed ตัวนี้คุณผู้ชมขาเขามีตัวงาดำที่เป็นสายพันธุ์พิเศษ เป็นสายพันธุ์อุบลราชธานี 3 ซึ่งตัวนี้ดียังไงบอกเลยวิจัยนะกว่า 16 ปีกว่าจะได้นะคะ
เฮ้ย
แล้วก็วิจัยนะคะ ผ่านทางด้านของศูนย์การวิจัยพืชไร่อุบลราชธานีด้วย
ครับ
และตัวนี้ยังไม่พอ เขาวิจัย 16 ปีมาเรื่อยๆทำไมต้องเป็นสายพันธุ์นี้
นั่นดิ
ค่ะ
เพราะว่าสายพันธุ์นี้นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุด ให้สารเซซามินสูงมากคุณผู้ชม ซึ่งสารเซซามินเนี่ยแหละเขาจะไปช่วยในเรื่องของการบำรุงข้อต่อกระดูกต่างๆ โดยตรงนะคะ
อ๋อ
นอกจากนี้กระบวนการผลิตต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าโรงงานเป็นโรงงานมหาชนนะคะ ได้มาตรฐาน GMP แล้วก็เป็น Pharmaceutical Grade ซึ่งเป็นเกรดยานะ
เฮ้ย ครับ
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ รวมถึงโรงงานเนี่ยเป็นเภสัชอุตสาหกรรมเลย
นี่
ที่สำคัญแคปซูลของเขานะคะจะสกัดนี่นะ
โอ๊ยนี่ไง
เป็นตัวงาดำนะคะ สกัดเย็น
ค่ะ
100% นะคะ ที่จะมาในรูปแบบของ softgel สีทองใสปิ้งแบบนี้เลย
เฮ้ยมันดูใส อะ
ใสมากแล้วเวลาทานง่ายมาก
น่า
อา
นะคะ นอกจากนี้คุณผู้ชมขาบอกเลยนะคะ วันนี้เน็ตย้ำก่อนเลยว่า คนแรกที่เราทำให้รู้สึกเราอ่ะชอบตัวนี้คือคุณพ่อ
ครับ คุณพ่อเหรอ
เล่าก่อนคุณพ่อเนสเนี่ยเกือบ70 แล้ว แกก็จะมีปัญหาคือแกเป็นคนชอบไหว้พระเนาะเวลาไหว้พระแกก็ต้องนั่งเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมคะคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณพ่อเนสเราสังเกตแกไม่สามารถนั่งแบบนี้ได้
ค่ะ
โอ้
เพราะว่าแกบ่นว่าเข่าเนี่ยมันเหมือนกับมันร้อนเผาๆอ่ะเหมือนกระดูกมันจะหลุดออกไปเลยนะคะ
เออ
อุ๊ย
แล้วแกก็ไม่สามารถที่จะไปเที่ยวไหนกับเราหรือเวลาแกทำกิจกรรมต่างๆ เราสังเกตเฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมอ่ะเนาะทีนี้เนี่ยพอชวนไปเที่ยวแกก็ไม่ไป
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าด้วยความที่แกไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิต เราก็เลยแนะนำเชื่อไหมว่าคุณพ่อเนททานตัวนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆสักพักเดียวนะคะ สังเกตอาการพ่อก็บอกเริ่มอัปเดตกับเราตลอดว่าเดี๋ยวนี้พ่อเริ่มค่อยๆนั่งได้แล้ว
ครับ
อ่ะแล้วก็ล่าสุดแกกราบลงไปกราบพระได้เลย นั่งแบบนี้ชันเข่าได้นะคะ อีกหนึ่งท่านนะคะก็คือตัวเนสเอง คือบอกเลยว่าจริงๆ เราเป็นคนใส่ส้นสูงเนาะ
ครับ
ใช่
เราไม่สูงไงเราก็จะใส่ส้นสูง 7-8 นิ้วคุณผู้ชม ทีเนี้ยมันจะมีปัญหาคือพอเราใส่ส้นสูงนานๆเนี่ยอย่างเนสวัย 40เอาวัยเนี่ยอาจจะไม่เยอะเหมือนอายุไม่เยอะ แต่จริง ๆ มันส่งผลนะ
โอ้
เพราะว่าเราใช้ร่างกายหนักใส่ส้นสูงนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เริ่มล่าสุดเลยดีกว่าเนสอะไปอยู่ในห้องเย็น
อืม
ค่ะ
ยังไงครับ
แล้วเวลาเรานั่งนานๆเนี่ยมันจะเหมือนพอเราค้างเข่ามันจี๊ดอะ
อา
เฮ้ย
มันแป๊บแป๊บแล้วมันจี๊ดมันเจ็บแล้วจนเราไม่สามารถเขาเรียกอะไรยืดขาได้อะ
ไม่สามารถเหยียดขาได้เลย
อ่ะ ทีนี้จะส่งผลถึงงานและที่สำคัญคือพอเนททานตัวเนี้ยทุกวันนี้ปลอเลยค่ะ
ค่ะ
เดินสบายบนส้นสูงเดินขึ้น
สบาย
โอ้
บันไดได้เลย ใช่ รวมถึงอีกหนึ่งท่านเป็นป้าจงรัก จริง ๆ คุณป้าท่านเนี้ยเป็นแม่บ้านที่เนทจ้างมาทำงานที่บ้าน
ครับ
ค่ะ
คุณป้าก็ล่าสุดเราทักแกไป แกบอกเอ้ยเนทป้าไม่รับงานช่วงนี้เพราะว่าแกขึ้นบันไดไม่ได้
ทำไมอะ อ๋อ
คือช่วงที่ผ่านมาแกด้วยความที่แกต้องขึ้นไปทำชั้นบนบ้านเราอย่างเงี้ยแกก็ป้าขึ้นบันไดไม่ได้
เดิน
ไหว
แกบอกว่าแกทำงานหนักแล้วพอทำงานบ้านมันต้องนั่งเดินยืนลุกใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยแกก็บอกช่วงนั้นแกเครียดมากเพราะว่าแกคือต้องปฏิเสธงานแต่ชีวิตก็ยังต้องใช้เงินไง
ใช่
มันก็เลยเหมือนเกิดปัญหาว่าแกจะทำยังไงเราบอกเอาป้าลองดู
เออ
ลองโปรติว่า Black seed ตัวนี้ ป้าลองไปกินเชื่อไหมล่าสุดเราป้าทำงานได้แล้วนะ
เฮ้ย
แกมาทำที่บ้านแล้วเราสังเกตการเดินขึ้นบันไดของแกคือเดินป๋อเลย
โอ๊ย
เนาะซึ่งวันนี้เนี่ยบอกเลยคุณผู้ชมใครที่มีปัญหาไม่ใช่เฉพาะคนสูงวัยนะ
ครับ
คนอย่างวัยเราๆนะคะ 40 50 หรือบางคนขับรถนานนั่งหน้าคอมนานๆแล้วมันมีปัญหาเรื่องของออฟฟิศซินโดรมคอบ่าไหล่มันตึงนะคะเน็ตบอกเลยหรืออย่างข้อเข่าที่ต้องกังวลเรื่องของระยะยาวบางทีเราจะเป็นเรื่องของข้อเข่าที่รุนแรง
อืม อืม